สวัสดีครับ พบกับผมกรณ์ในช่อง วันผีคืนขนลุกนะครับ ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องวันนี้ ผมขออนุญาตเจ้าของสถานที่รวมถึงดวงวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านที่อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขอผมได้เล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์และแบ่งปันประสบการณ์ โดยไม่มีเจตนาลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าผมพูดสิ่งใดผิดพลาด หรือล่วงเกินไปขอกราบขอขมาไว้ณที่นี้ด้วยครับ สมัยก่อนครับ มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งในแบบสมัยผมเป็นวัยรุ่นเลยนะ เรื่องนี้ครับ ขอบอกก่อนเล่านิดนึงว่า ผมขอตั้งชื่อ คนพูดคนนี้ว่าพี่ศักดิ์ พี่ศักดิ์เป็นทิดสึกใหม่ที่เพิ่งสึกมาได้ไม่กี่วัน และเขาก่อนจะสึก เขาจะอยู่ที่วัด3 วัน เพื่อล้างห้องน้ำกวาดวัด ที่จะทำให้ตัวเองจากพระกลายเป็นคนใหม่ เพื่อที่พร้อมออกจากวัด เขาก็ต้องเตรียมตัวที่จะกลับบ้าน แต่3 คืนที่อยู่ที่วัด เขาต้องเจอกับอะไร เรื่องสยองแบบไหนกับทิดสึกใหม่ เราไปฟังกันต่อครับ เรื่องนี้พี่ศักดิ์เมื่อสึกมาวันแรก ก็จะต้องอยู่และช่วยพระทำนู่นทำนี่ สลัดคราบในการเป็นพระออก ทีนี้ล่ะครับ คืนแรกที่เปลี่ยนกุฏินอนจากพระกลายเป็นฆราวาส กุฏิที่ทิดศักดิ์เคยอยู่ที่ตึกสูงรวมกับพระ แต่ตอนนี้ต้องย้ายกุฏิมารวมกับคนที่สึกใหม่พร้อมกัน วัดนี้เป็นวัดใหญ่ครับ เป็นวัดดังใครที่สึกวันเดียวกัน และขออยู่วัดต่อ เพื่อเปลี่ยนคราบแบบนี้ในสมัยก่อนเขาถือครับ ว่าใครที่จะสึกใหม่ต้องอยู่วัดก่อน3 วัน ถึงจะกลับบ้านได้ ต้องสลัดคราบในการเป็นพระ และทำให้พี่ศักดิ์ได้เจอของดีเข้าให้ทิดใหม่ที่มีศีล5เต็ม และมีบุญกุศลที่การบวชเป็นพระเสร็จ อะไรทำให้พี่ศักดิ์ถึงกลัวจนจำมาถึงทุกวันนี้ ใช่ครับ พี่ศักดิ์ก็ขนของมานอนรวมกันที่ศาลาใหญ่ เพราะหลายๆคนทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 7-8 คนที่สึกมาพร้อมกัน เพราะการบวชพระของแต่ละคนก็คือบวชพระร่วมกันมาและสึกพร้อมกัน ในวันนั้นทิดใหม่อย่างทิดศักดิ์ก็เลือกที่นอนที่ใกล้หิ้งพระ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ ที่ใกล้องค์พระใหญ่หรือ หน้าพระพุทธ เลือกที่นอนดีมาก แล้วเขาก็ปูตัวลงนอน และไหว้พระ สวดมนต์ไหว้พระตอนที่ยังเป็นพระ แต่วันนี้เขาไม่ได้เป็นพระ เขาเป็นทิดแล้ว สิ่งหนึ่ง ที่กำลังเคลิ้มหลับ และเสียงข้างหูก็ได้ดังได้พูดขึ้นว่า ทิด ลุงมาขอส่วนบุญ ขอหน่อยสิ เมื่อทิดศักดิ์ได้ยินเสียงนี้ ก็สะดุ้งขึ้นมา เหงื่อแตกท่วมตัว และมองซ้ายมองขวา ก็ไม่เห็นใครอยู่ใกล้ๆ มีแต่ทิดใหม่ ที่นอนอยู่ด้วยกัน นอนเรียงกันอยู่ ด้วยความที่ตกใจแล้วคิดว่าคงไม่มีอะไร มีแต่ทิดใหม่ ที่นอนอยู่ด้วยกัน นอนเรียงกันอยู่ ด้วยความที่ตกใจ แล้วคิดว่า คงไม่มีอะไร เลยทิ้งตัวลงนอนไปอีก แต่ตอนนี้ เสียงมันใกล้มากจนรู้สึกขนลุก แต่ทีนี้ครับ เสียงที่มาไม่ใช่เสียงผู้ชายคนนั้นอีกแล้ว รอบนี้เป็นเสียงผู้หญิงได้พูดขึ้นมาว่า ทิดขา หนูขอส่วนบุญหน่อยสิ เมื่อสิ้นเสียงนี้ ทิดศักดิ์ ก็ลุกขึ้นมาอีกรอบ แต่รอบนี้ มีคนแก่เงาดำ ยืนอยู่ตรงหน้าและยกมือไหว้เขา และพูดมาคำหนึ่งว่า ขอส่วนบุญหน่อยครับ นั่นทำให้ทิดศักดิ์รู้สึกตกใจและตื่นขึ้นมาจริงๆ และนั่นคือความฝันของตัวเอง และรอบนี้เหงื่อท่วมตัว แต่ตอนเช้านี้ครับ ทิดศักดิ์ ก็แต่งตัวไปช่วยทุกคนกวาดลานวัด วันนี้เขารู้สึกเพลียๆและรู้สึกไม่ค่อยดีเลย เข้าสู่วันที่สองนี้เอง เมื่อพระกลับมาจากบิณฑบาตทุกคนก็เตรียมตัวจัดของให้พระฉันข้าวเป็นเรียบร้อย ส่วนตัวเขาเมื่อพระฉันเสร็จ เขาก็มารวมตัวกันกินข้าว แล้วก็เอาตัวเองไปทำกิจวัตรประจำวันของตัวเอง บางคน ก็ไปช่วยหลวงพี่ทำนู่นทำนี่ บางคนก็ไปช่วยเขาทำอะไรอยู่ในครัว ถูพื้นที่ทำนู่นทำนี่ ส่วนพี่ศักดิ์ ตัวเองก็ไปช่วยเจ้าอาวาสรื้อของใต้กุฏิ แต่สิ่งหนึ่งครับที่รื้อออกมา เห็นรูปที่วางอยู่หน้าคล้ายกับบนศาลาที่เขานอนอยู่บนหน้ารูป ตรงหน้าที่หิ้งพระที่เขานอน เป็นคนแก่ผมยาวหน่อยๆหัวขาวๆมันเป็นรูปเดียวกันตรงที่ ตั้งหน้าศพแล้วที่เขาเห็นในความฝันเมื่อคืนก็คือคนคนนี้นี่เอง ก็คือเจ้าของวัด ผู้สร้างวัดตั้งแต่แรก เขามาขอส่วนบุญ ทิศศักดิ์นั่นเองครับ แล้วทิศศักดิ์ก็ได้แต่ตกใจและขนลุก หลวงพ่อเดินมาได้ถามทิศศักดิ์ว่าเกิดอะไรขึ้นหรอโยม ทิศศักดิ์ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงพ่อฟัง ทิศศักดิ์ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงพ่อฟัง และหลวงพ่อก็ได้บอกว่า เขามาขอส่วนบุญโยมนะ ให้เขาไปเถอะ โยมก็เพิ่งสึกไปโยมมีบุญกุศลเยอะ เขาเลยมาขอส่วนบุญโยม เมื่อสิ้นเสียงหลวงพ่อพูดจบ ศักดิ์ก็เข้าใจและไหว้พระอุทิศบุญส่วนกุศลจนวันสุดท้าย และทิศศักดิ์ก็ได้ออกจากวัดอย่างปลอดภัยและสิ่งที่เขาเจอ ก็ยังจำ ไม่ลืมจนถึงทุกวันนี้ และตอนนี้ลุงศักดิ์คนนั้น กลายเป็นปู่ของผมเองและเรื่องเล่าเรื่องนี้ คุณปู่ศักดิ์ได้เล่าไว้ให้ผมฟังครับและท่าน ก็เพิ่ง เสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว และก็ขอบคุณนะครับคุณปู่ศักดิ์ ที่เล่าเรื่องนี้ไว้ให้ผม และผมออกมาเล่าให้เพื่อนๆเป็นอุทาหรณ์ สอนหลายๆคน และเรื่องก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆเคยมีประสบการณ์เจอผีหรือเรื่องลี้ลับอะไรแบบนี้ ลองมาแชร์ในคอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องวันผีคืนขนลุกด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ฟังจนจบ สวัสดีครับ